เข้าสู่ช่วง Perspective นะครับช่วงที่เราจะนำประเด็นร้อนและก็ประเด็นที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้ได้รับฟังกันครับวันนี้คุณปลื้มฮะนำเอาประเด็นเรื่องของการเมืองสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสวนะฮะและก็พรรครีพับลิกันที่วันนี้คุณปลื้มจะมาวิพากษ์วิจารณ์จะเป็นเรื่องอะไรเป็นประเด็นอะไรติดตามได้ฮะคุณปลื้มครับ
ครับสวพรรครีพับลิกันในสหรัฐเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าแย่ไปซะหมดนะครับแต่ว่าบังเอิญมีอยู่สองคนที่ขยันสร้างผลงานเหลือเกินนะครับก่อนหน้านี้ก็มีคนที่ชื่อว่าเท็ดครูซ
ครับ ครับ
เท็ดครูซนี่ก็จบจากฮาร์วาร์ดนะครับเป็นคนมีการศึกษาแต่ว่า agenda ของตนเองก็คือการเมืองล้วนๆต้องการทำลายโอบามาและต้องการสร้างผลงานให้ตนเองดูเหมือนว่าเป็นศัตรูโอบามาที่สมบูรณ์ที่สุด นะเท็ดครูซผลงานเข้ามาเป็นสวจากรัฐเท็กซัสในช่วงไม่กี่เดือนแรกก็คือต้องปิดการทำงานของรัฐบาลสหรัฐให้ได้ไม่ยอมให้มีการผ่านงบประมาณ ให้กระทรวงต่างๆซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีบารักโอบามานั้นต้องต้องหยุด ทำงานไปชั่วคราวเพราะฉะนั้นมีอยู่สองคนที่เป็นตัวปัญหานะครับคนแรกก็คือเท็ดครูซ
ครับ
นะบังเอิญจบฮาร์วาร์ดนะครับจบมหาลัยชั้นนำแต่ว่าความคิดไม่ได้เป็นผู้นำเลยเท็ดครูซเนี่ยแล้วก็ทำให้มี government shutdown ตอนนั้นเราเรารายงานข่าวจำได้ใช่ไหมฮะ government shutdown รัฐบาลไม่มีงบประมาณงบประมาณของสหรัฐเนี่ยเขาค่อยๆผ่าน
ครับ
บางทีพอตกลงกันได้ทีหนึ่งก็จะผ่านงบประมาณที่ใช้ไปได้อีก สองสาม เดือนถ้าตกลงกันได้แบบครบถ้วนหน่อยก็จะผ่านงบประมาณที่ใช้ไปได้อีกหนึ่งปี นะครับเพิ่งมีการอนุมัติงบประมาณนะครับจากจากสสจากสภา Republican เนี่ยแหละ ซึ่งทำให้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเนี่ยมีงบประมาณใช้ไปได้ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ว่ามันไม่ควรจะต้องเป็นข่าวดีมันควรจะเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องที่ต้องผ่านปกติอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ คราวนี้คนที่ผมแนะนำให้รู้จักคือนี้เท็ดครูซคือคนนั้นเท็ดครูซคือคนที่อยู่ซ้ายสุดนะฮะ
ครับ
ซึ่งคนนี้มีมีความทะเยอทะยานที่จะเป็นประธานาธิบดี
คือคือขวาสุดของท่านผู้ชมคนนี้นะฮะ
ครับมาจากเท็กซัสแต่ว่าเพิ่งเป็นสวแค่สมัยเดียว นะอย่าอย่าคิดว่าเป็นสวสมัยเดียวเป็นประธานาธิบดีไม่ได้นะโอบามาเป็นสวอิลลินอยส์แป๊บเดียวก็ลงสมัครเลย
ครับ
คราวนี้คนกลางคือมาโกรูบิโอมาโกรูบิโอเนี่ย ก็มีความ
เป็นเป็นใครฮะคนนี้ผมผมไม่รู้จัก
คนนี้เป็นสวจากรัฐฟลอริดา
ฮะ
แล้วบังเอิญพ่อแม่มาจากคิวบาก็เลยสามารถสร้างภาพให้ตนเองดูเหมือนว่าเป็นคนรักคนต่างด้าว
เป็นตัวแทนจากคนต่างด้าวได้ต่างชาติได้
คือ เขาทำให้ดูเหมือนว่าเขาเป็นตัวแทนของคนต่างด้าวแต่ว่านโยบายทางด้าน ปฏิรูปกฎหมายคนต่างด้าวของเขาเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ยังไงยังไงก็สังกัดพรรครีพับลิกันก็มันก็ไม่ได้เอื้อต่อคนต่างด้าว
ก็คือจะชาตินิยมหน่อยๆ
ยกตัวอย่างอย่างโอบามาเขาประกาศจะเป็นมิตรกับคิวบาเนี่ยยกเลิกการคว่ำบาตรรูบิโอก็ไม่เอาด้วยทั้งๆที่ตนเองมาจากคิวบา
ครับ มาจากคิวบา
นะครับคราวนี้มีตัวปัญหาหลายคนตัวปัญหาหลายคนที่สร้างปัญหาสร้างกระแสกับตนเองสร้างกระแสให้กับตนเองแล้วก็อยู่ในข่าวอยู่เสมอ
ครับ
อีกคนที่เป็นปัญหามากที่สุดนะฮะคือคนนี้ฮะทอมคอตตัน ทอมคอตตันเนี่ยนี่พวกนี้เป็นสวสมัยแรกๆทั้งนั้นทอมคอตตันเนี่ยดูอายุน้อยมาก แล้วก็เป็นสวจากรัฐอาร์คันซอคนนี้ก็จบฮาร์วาร์ดไปเช็คประวัติดูเป็นคนมีการศึกษาการศึกษาดี แล้วก็เคยทำงานในกองทัพบก เคยเป็นคนขับเครื่องบินกัปตันขับเครื่องบินได้ คือขับเครื่องบินได้
มีฝีมือเนี่ย
มีฝีมือเก่งจบฮาร์วาร์ดแต่ปรากฏว่าพยายามสร้างกระแสให้กับตนเองรอบที่ผ่านมาแล้ว สามารถเอาชนะทั้งรูบิโอแล้วก็ครูซได้ คือเขาเป็นกลุ่มตัวนำในกลุ่ม สวทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน
ครับ
เขาเป็นคนเขียนจดหมายด้วยซ้ำไปที่ที่ฮือฮากันอยู่นี้ เขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีรูฮานีของอิหร่าน ถ้าคุณยังจำได้โอบามาตอนนี้เขาพยายามเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์
นิวเคลียร์อยู่
กับอิหร่านอยู่นะฮะโอเคทอมคอตตันเนี่ยเขามาจากพรรครีพับลิกันสายทีปาร์ตี้เขาเกลียดโอบามามากๆเขาเขียนจดหมายเนี่ยนะเขารวบรวมรายชื่อจดหมายเปิดผนึกเปิดผนึกนะฮะ
ครับ แล้วแล้วเขาเขียนจดหมายอะไรครับ
สี่สิบเจ็ด คนสวรีพับลิกันถึงประธานาธิบดีรูฮานี เขียนบอกว่าที่ประธานาธิบดีของเราไปเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์กับอิหร่านอยู่ตอนนี้ คุณไม่ต้องฟัง คุณไม่ต้องคุยกับประธานาธิบดีของเรา เพราะว่าเขาไม่ได้รับเขาเรียกอะไรฉันทานุมัติจากสภาคองเกรส สภาคองเกรสจะไม่ยินยอมถ้าเกิดเขาไปทำข้อตกลงอะไรกลับมาที่ ทำให้อิหร่านสามารถมีอาวุธนิวเคลียร์ ในอนาคตได้ แล้วทอมคอตตันถึงขั้นอ้างรัฐธรรมนูญสหรัฐบอก เขียนเขียนข้างในจดหมายเนี่ยบอกประธานาธิบดีอิหร่านว่าโอบามาเนี่ยจะอยู่เพียงแค่อีกปีครึ่ง แต่ว่าสวกลุ่มของเขาเนี่ย มีวาระการทำงานถึง หก ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีประธานาธิบดีคนใหม่เข้ามา เป็นของพรรครีพับลิกัน แล้วมีมติร่วมกับสภาคองเกรส ซึ่งตอนนี้เป็นของรีพับลิกันเนี่ย สิ่งที่โอบามาไปเจรจามาพอเอากลับมาก็นำมาบังคับให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้ คือ คือสิ่งที่เขาทำ
คือคือถ้าได้ก็เพียงแค่ปีเดียวว่าหลังจากนั้นมีสิทธิ์ที่พรรครีพับลิกันจะขึ้นมาอย่างนี้ฮะเขาต้องการสื่ออย่างนี้
ใช่ ครับซึ่งคือโอบามามีสิทธิ์ไปรีพับลิกันมีสิทธิ์มาอันนี้ก็จริงอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของสวที่จะไปทำจดหมายเพื่อพูดคุยในเชิงเจรจาหรือข่มขู่ผู้นำประเทศอื่น มันเป็นเรื่องของประธานาธิบดี
ครับ
คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในระบบรัฐสภา ระบบประธานาธิบดี หรือระบอบอะไรก็ตามในระบบการเมืองของโลกเนี่ย ไม่มีที่เขาให้สวเนี่ย ส่งตัวแทนไปเจรจา
มันต้องเป็นผู้นำกับผู้นำคุยกัน
กับ ถูกต้องถูกต้องมันเป็นหน้าที่ของของประธานาธิบดีคุยกับประธานาธิบดี หรือนายกคุยกับนายกหรืออะไรก็ว่ากันคราวนี้สวสี่สิบเจ็ดคนนี้ก็ทำจดหมายไป คือไม่มีความไม่เขาเรียกว่าไร้ยางอาย แล้วคนก็ออกมาลุมว่ากันโอ้โหทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วก็ยังไม่ยังไม่ยอมขอโทษ นะครับที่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 ความไม่พอใจมันมากมากในครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นการประณามผู้นำของประเทศตนเองเนี่ยต่อผู้นำของอีกประเทศหนึ่งผ่านจดหมายเปิดผนึกนี้
ไม่ไม่ไม่ให้เกียรติ
ไม่ไม่ให้เกียรติโอบามาแน่ แล้วปรากฏว่า ทางผู้นำสูงสุดของอิหร่านซึ่ง
เนี่ยครับจะถามอยู่ฮะเขามี feedback ยังไงฮะ
มีฮะคนที่ให้ feedback เนี่ยไม่ใช่ประธานาธิบดีประธานาธิบดีให้ feedback แต่ว่าของอิหร่านระบบอิหร่านนั้นมีผู้นำสูงสุดเหนือกว่าประธานาธิบดีอีก คนนั้นก็บอกกลับมาเลยว่านี่มันสะท้อนถึงภาวะความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกา แสดงว่าการเมืองมันเริ่มเน่าเฟะในสหรัฐคือกลายเป็นเปิดทางให้ศัตรูเนี่ยอิหร่านเนี่ย
โจมตีกลับมาที่สหรัฐ
โจมตีกลับมาอีก แล้วแล้วในรอบนี้ก็ถูกประณามไม่รู้จะยังไงแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าเรามีสวรุ่นใหม่ในสหรัฐจาก Republican ที่พยายามสร้างกระแสให้กับตนเองอย่างเก่งมากเก่งกาจมากโดยที่ไม่ได้คิดถึงมารยาททางการทูตไม่ได้คิดถึง จรรยาบรรณ ขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติทางการเมืองแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำลายชื่อเสียงของบารักโอบามา
ครับ
นะฮะก็จำชื่อนี้ไว้แล้วกันเพราะพวกนี้จะอยู่นาน
นี่ต้องตั้งข้อสงสัยนะว่าไปคุยกับผู้นำอิสราเอลมาหรือเปล่าฮะเนี่ย
อ่า คือ อ่าพวกนี้เป็นพวกเดียวกันกับที่ต้องการให้ นายกเบนเบนจามินเนทันยาฮูที่หาเสียงอยู่เนี่ยหาเสียงแล้วกำลังจะแพ้อยู่เนี่ยในวันสองวันนี้เนี่ยมาหาเสียงในสภาคองเกรสได้
ครับ อ่า
แล้วที่น่าน่า เห็นแล้วไม่รู้จะรู้สึกไงคือ เนทันยาฮูเดินเข้าไปในสภาคองเกรส พวกนี้ยืนตบมือให้เนี่ยชื่นชมผู้นำประเทศอื่นเนี่ยยิ่งกว่าเวลาโอบามาเดินเข้าไปในสภาเพราะฉะนั้นมันเริ่มแบบดูความเกลียดต่อโอบามามันมันแรงจากจากสายนี้มัน
คือมันเกินเหตุและผลไปแล้วนะ
เกินเขตนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมที่สำคัญคือจำสามชื่อนี้ไว้
ครับ
เพราะสามชื่อนี้สร้างกระแสเก่งเพราะฉะนั้น ในทางการเมืองสหรัฐพวกนี้อยู่ยาวอยู่นาน ยิ่งยิ่งชอบอุตริทำอะไรพิสดารอย่างเงี้ยนะฮะอยู่นานเท็ดครูซนะฮะอีกครั้งเท็ดครูซฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ดสองคนนะฮะทอมคอตตัน แล้วก็มาโรมาโกรูโยผลงานเนี่ยคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรไม่มีอะไรดีมาหรอกแต่ว่า
เฮ้ยคุณเพิ่งกล้าพูดอย่างนั้นเลยอะ
คือเขาด่างทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะเขาด่างทั้งบ้านทั้งเมือง
แต่ก็ยังสามารถอยู่ได้ยาวนาน
อยู่นานผู้ที่สร้างกระแสเก่ง
อ่านะฮะด้วยความคิดสุดโต่งเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับสวเลือกตั้งสร้างกระแสเก่งแล้วไม่มีผลงานก็มีในอเมริกา
ครับ โอเคขอบคุณคุณปลื้มนะฮะสวเลือกตั้งสร้างกระแสเก่งไม่มีผลงานก็สามารถอยู่ได้ยาวนานนะครับนี่ก็เป็นโคดเด็ดประจำวันนี้นะครับ
ในอเมริกา